สวัสดีครับ สู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้พบพ้อกับไอ้หนุ่มผมยาวคือเก่าเนาะ เก่าคือเดิม เพิ่มเติม บกแขวงคำม่วนนะฮะ ทางเข้าบ้านของพวกเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ที่นี่คือดงยาง เมืองหนองบก แขวงคำม่วนนะฮะ บ้านดงยาง สวนยาจี ใต้ต้นสะแบงเนาะ ต้นสะแบงคือเก่า ยังคือเก่าคือเดิมเนาะ นู่น สวนยอกสวนยา ชาวบ้านของพวกเราก็ โอ้ งามซะเหลือเกินเนาะ อู้ย ภาพบรรยากาศตอนเช้าลมพัดวีดๆ เนาะ หนาว หนาว ถือว่าหนาวแฮง ฝั่งทางนี้ก็ โอ้ เต็มกันเลยทีเดียวเนาะทุกคนเนาะ ทุกสารทิศ นี่ ที่นี่คือดงยาง ทางเข้าบ้านของพวกเรามาเบิ่งรีวิว ทางนั้นก็ปู๊นสวนกะหล่ำ มื้อนี้ก็บ่เห็นเจ้าของเพิ่น ทางเข้าบ้านก็สะอาดสะอ้านเนาะ ทางคอนกรีตเป็นอย่างดีนะฮะ การงานสร้างเนาะ จากผู้นำพาของบ้าน นี่ทางบ้านดงยางสะอาดสะอ้าน ทางเข้าบ่มีขี้ฝุ่นเลยเด้อ บัดนี้เด้อ ทางบ้านเฮาก็ได้ ปู๊ วิวสวยๆ งามๆ เนาะ บ้านดงยางของพวกเฮา นี่คือดงยางนะ เจ้าของเขาเจ้าไปทางไหนเนาะ เจ้าของก็ได้ บ่เห็นเจ้าของเนาะ เป็นตาแซ่บแล้วบ่ ทักทายสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาเบิ่งเฮียดึงเพิ่นเนาะ ทางบ้านดงยางเมืองหนองบก แขวงคำม่วนนะฮะ ก้าวเข้าสู่ เพิ่นก็ได้กะเกียมยาเนาะ สิไปตากยา เมื่อคืนนี้รอดวุดวิดเนาะ พายุก็ได้ แต่นั้นพายุพาปืด โอ้ย วิธีเฮ็ด วิธีจามยานี่เนาะ ทางบ้านดงยางของพวกเฮาเนาะ กับเมียเพิ่นนี่เนาะ ลูกเพิ่นก็ยังบ่ได้ตื่นดอก ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ยาก็ มันแม่นอีหยังนี่ เป็นฮูกระปุกกองป้องอยู่นี่ ยาบ่อยากงามปานใดทางตีนมัน
งามจังมาไล่ไม้ดอก
นั่นแหละบ่ติโต
ปิดหลายแล้วบ่
ยัง
ยังได้จักห้างแล้วนี่ ยังได้โตแห้งมาได้จักโลแล้ว
โตแห้งมันยังไม่ได้เก็บ
เออ ยังบ่ทันได้แห้งเนาะ
แห้ง
จักแดด จักที มันบ่อยากเหลืองปานใดเนาะ
เตะตีนใบตีนมันก็แบบนี้แหละติโต
ปกติเห็นเขาจะเอา
โอ้ย คนละอย่าง
บ่ ใบยาไปนี่แหละครับ ไปบ่ม บ่ม บ่ม บอกเขา
บ่มมันจังตาก
เออ บ่มให้มันเหลืองแล้วจังเอามาจาม ถ้าเขาเห็นเขาดอก ทางฝั่งนครนี่เขาเห็น
ความติโต
เอาไปบ่มให้มันเหลืองซะนี่แล้วจังมาจามบัดนี้ฮะ เอาไปตั้ง ตั้ง ตั้งไว้หั้นนะ เฮ็ดอ้อม อ้อม อ้อมไว้แล้วก็ อันนี้มัน
ให้มันเหลือง
เอาลองเฮ็ดวิธีใหม่ลองเบิ่ง
ให้มันเหลืองก็ไปตากกะสีงามเลย
ให้มันเหลืองซะก่อน เพราะว่าอันนี้มันสิบ่เหลืองบ่เลย เอาลองเฮ็ดเบิ่งสูตรใหม่ลองเบิ่งดู เอาไปปกให้มันเหลืองฮะ
สูตรนั้นแหละคักเลยติโต
เออ ลองเบิ่งเด้อ บ่เลยเด้อ